เออบักเปียกไอ้คนเฝ้าสวนเขา
เดิมอยู่ตรงนี้แหละหลักแต่เก่าแต่ก่อน
เนี่ยรักกูมัน
นี่แหละ อยู่มาจนตั้งแต่ลูกนะอายุสี่สิบหกปีแล้ว
สาว
เออ ใบอะไรหมายฟ้องสินี่
อืม
เขามาสั่งให้รื้อถอนต้นไม้ พร้อมย้ายทรัพย์สินและบริวารออก จากโฉนดออก โฉนดที่ดินเลขที่นี่ แปดศูนย์สองสองนี่ตำบลยะลีน อำเภอกบินจังหวัดปราจีนนี่ นาย
มันมึงในข่าวมันเดือหัวเออ เอาสองข่าวท้ายเหมือนส่วน
ตอนนี้ทุกข์ใจหลาย อยู่ดีๆก็มีหมายศาลมาไล่ที่ให้ข่อยออกจากที่ ข่อยเฮ็ดจังใดข่อย สิให้ข่อยไปขึ้นศาลข่อยบ่มีเงินจ้างทนาย ข่อยสิเฮ็ดจังใดดี ลูกก็ป่วยข่อยก็ออดๆแอดๆเฒ่าสองคนเฮ็ดงานก็หนักก็บ่ไหว เขาไล่ให้ข่อยออกจากที่มามาใบที่สองแล้วทีแต่ก่อนแต่กี้ก็บ่มีไผมาไล่ อยู่ไปอยู่มานี่อยู่มาจนอายุใกล้สิเจ็ดสิบแล้ว ที่นี่เขาก็ คนอยู่ข้างเคียงนี่ก็มาไล่ ข่อยสิไปอยู่หม้องใด หาหม้องสิอยู่ก็บ่ได้ ของโตก็เขาก็มาไล่จั่งซี้ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดรู้อยู่มาตั้งสี่สิบกว่าปีสิห้าสิบปีแล้ว มาเสริมบ้านมาเฮ็ดบ้านบ่มีหม้องอยู่ น้อง อยู่ๆก็มาไล่กันจั่งซี้ไล่มาสองเทื่อแล้วสองใบแล้วมานี่ข่อยทนบ่ไหวแล้ว กินบ่ได้นอนบ่หลับ ทุกข์ใจหลาย มันบอกว่ายกเลิกแล้ว นี่นี่มาทายขอบ วอนหน่วยงานซอยซอยเหลือข่อยแหน่ หน่วยงานที่ฮู้ เรื่องที่ดิน เรื่องโฉนดที่ดินนั่น เพราะว่าข่อยก็บ่ฮู้อิหยังเลยที่ให้ข่อยขึ้นศาลข่อยบ่เคยขึ้น คันขึ้นศาลข่อยก็บ่มีเงินจ้างทนายที่เฮ็ดจั่งใดข่อยทุกข์ใจหลาย นี่ล่ะมาฮอดนี่ล่ะที่นี่นี่ยาวนี่เนี่ยไปนี่ล่ะเขตแดนอยู่ตรงนี้ เขาเอาเขาไปตั้งหลายแล้วนี่เหลือน้อยเดียว แค่หมองอยู่นี่ นี่ล่ะ